ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กบซื้อปาท่องโก๋มานะคะ ที่กบ ทำคลิปว่ากบไปซื้อใบตองเนาะ ทีนี้กบ ที่กบบอกกบอยากกินปาท่องโก๋ก็เลยซื้อมาให้เพื่อนๆดูนะ ตอนนี้กบเอาออกมาจากช่องแข็งได้ เมื่อวานกบซื้อมากบขอโทษซื้อมาจากช่องแข็งนะคะ แต่ว่ากบอะเอามาที่บ้านนะ กบก็ใส่ช่องธรรมดาก็ อันนี้กบตัดแล้วนะ กบจะให้เพื่อนๆชม เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ นี่จะเป็นลักษณะนี้ เป็นลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆ นี่พอกบจะกินแค่ชิ้นหนึ่งนะคะ กบจะทอดนะคะ แต่เขา เอาไปอบในเตาไม่โอเว่นนะคะ หรือว่าเตาอบได้นะคะ แต่กบอยากทอดนะ กบก็จะตัด ตอนนี้กบเปิดเตานะคะ แล้วก็ตั้งหม้อทอดนะคะ อยากกินปาท่องโก๋เพื่อนๆ ทอดให้เขากรอบๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆ มาเรามาทอดกันเลย อันนี้คิดว่า น้ำมันก็น่าจะร้อนนะคะ หม้อกบอาจจะดังนิดนึงนะคะ กบลงเลยนะ ชุบ กบใช้ น้ำมันทอดเฟรนช์ฟรายนะคะเพื่อนๆ อยากกินปาท่องโก๋นะคะ ก็เลยจัดเลย คิดถึงบ้านเราเลยนะคะเพื่อนๆ แต่เขาอาจจะ ไม่ทอดนะบางคน แต่กบอยากทอด เนาะที่รักทอดไหม ให้หนูทอด สามีกบเขาใช้แบบว่าโอเว่นนะคะ แบบอบเอา เวลาเขาซื้อมา พี่สาวสามีกบชอบมาก ซื้อมากินประจำ ตอนที่อยู่ด้วยกันพัก เพราะว่า พี่สาวไม่อยู่ก็ไม่ค่อยได้ซื้อมากิน แป้งเยอะ อยากกินอ่ะ แบบ กบนี่เป็นคล้ายๆ ไม่รู้ว่าเพื่อนเป็นไหม <laughs> เวลาแบบว่าคิดว่าอยากจะกินอะไรอ่ะ นอนไม่หลับ โรคจิต ประมาณว่า จะต้องไปซื้อเป็นไหมแบบว่า จนแบบว่าอันนี้ปาท่องโก๋นี่อยากกินมาประมาณนานนะ ก็นานถือว่านาน แต่ไปร้านจีนร้านเอเชียทีไรลืมทุกทีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ก่อนที่จะไปซื้อ ของนะคะเพื่อนๆใบตองเนาะ กบแบบคืนกลางคืนเนี่ย ก็สมมติว่าวันนี้นะคะ วันนี้คิดว่าพรุ่งนี้เราจะไปซื้อของนะ แบบเตือนแบบบอกสามีนะคะเพื่อนๆ ที่รักเธออย่าลืมเตือนฉันนะ ถึงแม้ว่าฉันจะเขียนนะ แต่เธอก็ต้องเตือนฉันนะ <laughs> คิดดูเอา สามีบอก เธอหนักแล้วนะที่รัก ไม่อยากกินไง ก็ไม่แบบกลัวลืมอ่ะ ถึงแม้ว่ากบจะเขียนอ่ะ กบชอบลืม ขนาดกบจะซื้ออะไรอ่ะ กบยังลืมเลยค่ะเพื่อนๆ ไปแล้วยังลืมเลย ขนาดเขียนนะเนี่ย โอเค กบว่าพอแล้ว เรามาเอาขึ้นกันเลย แล้วกบปิดเตา เพราะว่าเขาสุกมาแล้วเนาะ แค่ทำให้เขาร้อน เฉยๆ ไม่ มันจะมีรูน้ำมันมันจะเข้าไปได้ อาหารบางอย่างนะเพื่อนๆเราทำได้ไหม ถ้าเราลองทำมันก็ทำได้แต่ ถ้ากบ อันนี้สำหรับกบนะ ถ้ากบไม่มั่นใจกบก็ไม่กล้าที่จะทำ เสียดายของอะ ซื้อกินก็ดีกว่า อันนี้ความคิดของกบนะเพื่อนๆ คือประมาณว่า ซื้อกินแล้วอร่อยอะ ซื้อดีกว่า <laughs> ทำได้ไหม ทำได้เพื่อนๆ แต่ถ้าซื้อกินมันมั่นใจมากกว่าไงคะเพื่อนๆ มันเหมือนกับอร่อยมากกว่า <laughs> มั่นใจว่าอร่อย โอเค ซื้อกินมั่นใจว่าอร่อย ซื้อกินดีกว่า ประมาณนั้นน่ะเพื่อนๆ โอเค นี่ กินกับนมข้นหวานก็อร่อยนะคะ ปาท่องโก๋ เสร็จแล้ว เดี๋ยว เอาฝั่งนี้ดีกว่านะ เอาความสวยงามให้เพื่อนๆชมนะ เมื่อกี้มันเหมือนกับมันเศษแบบอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ปาท่องโก๋ของกบ เพื่อนๆเห็นไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ ปาท่องโก๋ของเรา เราก็จะไปกินกับกาแฟนะคะ เพราะตอนนี้มันเป็นเวลาตอนเช้านะคะ เพื่อนๆ โอเคค่ะ เพื่อนๆจ๋า กบไปกินปาท่องโก๋กับกาแฟแล้ว มาทานด้วยกันกับกบนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ กลับมาที่เดิมค่ะ <laughs> บายค่ะ